หน้าฝนแบบนี้ไปเที่ยวเขาค้อดูหมอกสวยๆ วิวหลักล้านกันดีกว่า จะมีที่ไหนกันบ้างไปดูกันเลย ม่อนแกะเขาค้อ สัมผัสกับฝูงแกะสายพันธุ์คอริเดลในทุ่งหญ้า แลนด์มาร์คแห่งใหม่บนเขาค้อ ที่นี่เป็นทั้งคาเฟ่และฟาร์มแกะ สามารถมาให้อาหารแกะ จิบกาแฟ ชมวิวสวยๆ บรรยากาศดีๆ แถมมีมุมให้ถ่ายรูปเพียบ ค่าเข้าชมฟาร์ม ผู้ใหญ่ หนึ่งร้อย บาท เด็ก สี่สิบ บาท จุดชมวิว เขาตะเคียนเงาะ จุดชมวิวหลักล้านที่สามารถชมวิวได้รอบทิศถึง สามร้อยหกสิบ องศา ใครอยากมาชมทะเลหมอก ให้ลองมาช่วงเช้าของฤดูฝนและฤดูหนาวกันนะคะ แถมที่นี่ยังมีบริการจุดกางเต็นท์ บอกเลยว่าสายรักธรรมชาติต้องชอบที่นี่แน่นอน Amazing Dinosaur เขาค้อ ไปเที่ยวในอาณาจักรไดโนเสาร์ที่มีไดโนเสาร์หลากหลายสายพันธุ์ ขยับตัวได้พร้อมส่งเสียงร้องดังกังวาน สนุกตื่นเต้นตกใจไปพร้อมๆกัน ตื่นตาตื่นใจไปกับอควาเรียมใต้ทะเล รวมไปถึงเขาวงกตกระจก วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว มาสักการะพระพุทธรูป พระพุทธเจ้าห้าพระองค์สีขาว ที่ตั้งตระหง่าอย่างสง่างามยิ่งใหญ่ ท่ามกลางขุนเขาและสายหมอกกันที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ที่นี่เป็นวัดที่สวยงามมากๆ และเป็นวัดที่มีชื่อเสียงของจังหวัดเพชรบูรณ์ ใครที่มาเขาค้อแนะนำให้แวะมาเที่ยวที่นี่กันนะคะ ม่อนซ่อนแก้ว คาเฟ่เล็กๆ แต่วิวหลักล้าน ณ เขาค้อ มาจิบกาแฟ ชมทะเลหมอกฟินๆ บอกเลยว่าสายรักธรรมชาติไม่ควรพลาด สกายวอล์คภูเลิศเขาค้อ ที่เที่ยวใหม่เขาค้อ วิวสวย บรรยากาศดี มีกิจกรรมหลายอย่างให้ทำ ไม่ว่าจะเป็นให้อาหารแกะ ทานอาหาร แวะคาเฟ่ นั่งชิงช้าสวรรค์ และยังมีไฮไลท์สกายวอล์คพื้นกระจก ให้เราได้ไปเช็คอินอีกด้วย ไร่ จี บี เขาค้อ สวนดอกไม้เขาค้อ มีดอกไม้มากมายหลายชนิด ผลัดเปลี่ยนดอกไม้ตามฤดูกาล มีดอกไม้ให้ชมตลอดทั้งปี แถมได้ใกล้ชิดกับทุ่งกังหันลม Phukaew Peak Cafe ไฮไลท์คือ มุมมือพระเจ้า มุมสุด signature ที่ไม่ว่าใครมาก็ต้องมาถ่ายตรงนี้ แถมยังมีจุดชมวิวพาโนรามา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ให้ไปรับลมและไปถ่ายรูปได้ ยิ่งใครมาช่วงหน้าฝนอาจจะได้เห็นทะเลหมอกสวยๆด้วยนะ จุดชมวิววัดกองเนียม มาชมวิวฟินกับสายหมอกสวยๆ กันที่จุดชมวิววัดกองเนียมกันค่ะ ความพิเศษของจุดชมวิวนี้คือการได้ชมทะเลหมอกสลับกับเนินเขาน้อยใหญ่ ท่ามกลางแสงสีส้มของพระอาทิตย์ที่กำลังปรากฏขึ้นจากขอบฟ้า บอกเลยว่าเป็นการชมวิวที่ฟินสุดๆ